สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาเยี่ยมชมบ้านของผมนะครับผม บ้านของผมก็ตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะครับกำลังทำไปเรื่อยๆครับ ก็ทำเผื่อแม่แล้วก็เผื่อตัวเองในวัยเกษียณนะครับ เดี๋ยวไปเยี่ยมบ้านผมกันครับ ก่อนอื่นบ้านผมนะครับทางซ้ายก็จะมีต้นมะม่วงนะครับเอาไว้ปลูกส่วนซ้ายมือนี่ก็จะเป็นพวกผักสวนครัวนะฮะ นี่เป็นมะม่วงมันนะฮะ อร่อยครับ กลับมาสงกรานต์ทีไรก็ได้กิน นี่อาจจะรกหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งโค่นต้นมะขามที่ขวางหน้าบ้านไป เดี๋ยวมาดูบรรยากาศนะครับ สองห้องนั้นก็เป็นห้องที่เพิ่งสร้างเสร็จนะครับ นะครับ เพิ่งจะทำกันนะครับเนื่องจากพ่อตกบันได <laughs> ก็เลยให้แกลงมานอนข้างล่างนะครับ ส่วนซ้ายมือนี่ก็จะเป็นยุ้งข้าว ข้างหลังก็จะปลูกต้นชมพู่นะครับกับต้นมะเฟือง แล้วก็มะลิกล้วยอะไรเงี้ยฮะ ยังไม่ปลูกพวกพืชผักสวนครัวมากนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มาอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมชมข้างในนะครับข้างบนนี่ก็ ไม่ได้นอนนะครับข้างบน ทำไว้แต่ก่อนนะคือขึ้นไปนอนข้างบน แต่เนี้ยไม่ขึ้นค่อยขึ้นลงขึ้นไปนอนข้างบนละ ครับ ห้องก็แบ่งเป็นสองห้องครับอันนี้ห้องพ่อของผมห้องพ่อของผมอยู่ข้างหน้า ก็เนี่ยครับสภาพห้อง ทาสีเหลืองครับ ก็นี่ก็ห้องของผมแล้วก็แฟน นี่ก็ทำความสะอาดเตรียมจะกลับกันแล้วครับ วันนี้ก็ เช้าเวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งก็เริ่มทำกับข้าวกันครับ ก็มี นี่นะครับ ต้มไก่บ้าน แหนมปลานะครับแล้วก็ลุงก็ ลาบคั่วมาให้กิน นี่เดี๋ยวเราพาไปดูห้องครัวครับว่าเป็นยังไง ครับ แม่ก็เตรียมของกลับบ้านละ ส่วนพ่อก็ กำลังเตรียมอาหารอยู่ครับ วันนี้ก็ เช้านี้ก็กินพวงนมกัน นะครับ ย่างพวงนมกิน ดูข้างหลังบ้านข้างๆบ้านก็จะมี ลุงแกเลี้ยงวัวไว้ แล้วก็มีพืชปลูกไว้อยู่ ก็คือข้างๆบ้านของผม ครับลุงแกก็เลี้ยงวัวอยู่ ให้พ่อเตรียมอาหารครับย่างพวงนมไว้ นะครับ พ่อผมเอง เวลาตากผ้าก็มาตากกันตรงนี้นะครับ ตากกันข้างๆบ้าน นี่คือหลังบ้านนะครับผมก็จะมี ท่อของห้องน้ำนะครับต่อมา ตรงนี้ก็จะมีท่อ โอ้ นี่มีเสียงเพลงขึ้นแล้วครับผม ที่บ้านต้องมีงานนะครับตอนนี้ ก็จะมีเสียงเพลงเข้ามานะครับข้างๆบ้าน เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ บ้านผมก็จะประมาณนี้แหละครับ น่าอยู่ไหมครับ